โอ้สวัสดีครับวันนี้มาพบกันนะครับกับ Chef Got วันนี้ Chef Got มาข้างบ้านนะครับเพื่อนๆเนี่ย ข้างบ้านผมเลย บดี ไม่ได้แวะเข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นรั้วบ้านนะครับ <laughs> ติดกันมาดูผักนะครับ อีการให้ยัง
ครับ
ขอใช้ภาษา ท้องถิ่นนะครับ <laughs> โอ้
โอ้ยมา
ผักยังไงอีการ ผักยังก็
ขึ้นใช่ครับ
ผักขึ้นช่าย ป้าพี่น้องเบิง ที่ดินไม่เยอะนะครับนี่มีแต่ปูน
ไล่กันกินไหม
นะแต่ว่าแกปลูกผักในน้ำเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม วันนี้ได้กี่บาทเนี่ยยายการเพื่อสร้างกี่บาทนะตกเย็นนะ
สองร้อยครับ
สองร้อย สองร้อยก็สองโล
สองโล
โลละสองโลละร้อย
โลละร้อยครับ
ป้าโลละร้อย โลละร้อยพี่น้องอันซีซีปีใหม่เนี่ยมันนี่เป็นฮอดปีใหม่สิบ่ร้อยห้าสิบสองร้อยพุ่นตินะ ป้าดมึงเราดูมัน เป็นเงินเป็นคำครับ อันนั้นผักเอียงก็ยายการทั้งหลังนะ
กินคอร์สครับ นี่กินคอร์ส
กินคอส โอ้กินใบผักกินใบเนาะ เบิ่งนู้นเนี่ย
กินใบเป็นสลัดครับสลัดอีกชนิดหนึ่ง
อันนี้เป็นเมล็ดเนาะเป็นเมล็ดเอามาเพาะเนาะยายการเนาะ
ครับ
เป็นเมล็ดเอามาเพาะแล้วก็อัน ไอ เอาเมล็ดมาเพาะจังสี่นี่นี่แบบนี้เลยครับแล้วก็ แล้วก็ปล่อยให้มันใหญ่แต่
เอาเข้าล้างโฟมแล้วก็ปล่อยมันใหญ่เลย
โอ้เอาเมล็ดมาเพาะเพาะเสร็จแล้วก็
เพาะแล้วก็เอาใส่จังซั่นละ
เอาใส่ลังโฟม พอพอแบบซี่เลยติเอาเม็ดเม็ดมาใส่ใส่ใส่ปล่อยให้มันใหญ่เลย
บ่ต้องเพาะตั้งหาก
บ่แม่น เพาะตั้งหาก
ครับ อยู่ทาง
เพาะเดี๋ยว
พูน ทางฟังทางคุณ
เพาะอยู่ทางพุ่น
แม่น
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งทางพุ่นดีกว่าเดี๋ยวยางข้ามไปดีกว่าผมผมยากยาก ดูดิเนี่ยไม้พยุงเนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาข้ามไปฝั่งนั้น นี่ฮะรั้วติดกันเลยกับบ้าน Chef Got โอ้โหอันนี้ครับ ส่องเข้ามาเขียวไปหมดเลยนะครับ แกเนื้อที่แกไม่มีเยอะนะครับเนี่ยแกแต่แต่ลาดปูนแต่ว่า มีน้ำนะนะมีน้ำนะครับถ้ามีน้ำก็ปลูกได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมไปไปดูเบี้ยผักเบี้ยผักอยู่ไหนเนาะอยู่ใส่ยายการเบี้ยผักอ่ะ ฮะ อันนี้ก็เป็น ผักกาดหอมนะครับผักกาดหอมผักสลัดแล้วก็ผักคอสเนาะ อะไรผักคอสคอส <laughs> สลัดคอสนะครับ
สลัดคอส
ดูเด็กแก แกมีความสุขมากนะครับอยู่บ้านเฉยๆก็ได้ตังค์นะครับผมเนี่ยเห็นไหม
ที่บ้านเลี้ยงหลานเนี่ยนี่
อยู่บ้านเลี้ยงหลานซะนะครับนะ เดี๋ยวผมพาไปดู เบี้ยเบี้ยมันครับเบี้ย นี่เพื่อนๆ
ป้อมหัวป้อม หัวป้อมกับผู้ไทย
เป็นหอมป้อมคือผักชีนะครับผักชี
ที่ไทยที่ไทย
ผักชีนะครับ แล้วก็มีขึ้นช่ายนะครับ แกก็จะทำอย่างนี้นี่ฮะ ก็ใส่น้ำเนาะ นี่ก็ใส่น้ำ แล้วก็มี มีโฟม เจาะโฟมหว่านเมล็ดลงไปนะฮะก็จะออกมาอย่างนี้นะฮะเริ่มแตก แตกมาก็เป็นอย่างนี้นะ อืมเยอะเลย ประมาณยี่สิบเจ็ดวันลงกล่องปลูกนะครับเดี๋ยวไปดูกล่องปลูกนี่ประมาณอย่างนี้ พอถึง ยี่สิบเจ็ดวันนะครับก็เอาไปใส่กล่องปลูกนะครับ ไปดูกันเลย นี่เพื่อนๆสวยมากนะครับขึ้นช่ายโอ้ยสงสัยแกใส่ปุ๋ยอะไรเนาะ ไอการใส่ปุ๋ยอย่างนะ
วี เอ บี ครับ
กุยปุ๋ย เอ บี
เอ บี
ปุ๋ย เอบี
ปุ๋ยน้ำปุ๋ยน้ำเอ
เป็นปุ๋ยน้ำนะครับ ซื้อได้อยุนตลาดเดียวครับ
อยู่ Shopee ครับ
Shopee นะครับสั่ง Shopee <laughs> ใส่หลายบริการ
มันก็ขึ้นอยู่กับผักใช้ทุกชนิดก็ใส่สิบซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร
สิบซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ประมาณนี้เนาะ สิบซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ
ซีต่อน้ำหนึ่ง
กล้องนี่กล้องนี่ประมาณจากลิตร
กล่องหนึ่งยี่สิบสี่
กล้องหนึ่งยี่สิบสี่ กล้องหนึ่งยี่สิบสี่ลิตร
ยี่สิบสี่ลิตร คูณไป
สิบซีซี
สิบซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรก็ร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบซีซี
ต่อน้ำหนึ่งลิตร อืมประมาณนี้
ร้อยสิบซีซีต่อกล่อง
สิบ ร้อยสิบซีซีต่อกล่องนะครับ โอ้โหดูดูดู
ร้อยสิบร้อยสี่สิบซีซี
สะระแหน่นะครับมิ้นใบใหญ่มาก ใหญ่กว่าเหรียญสิบ เพื่อนๆนี่นี่นี่ นี่ วางไม้ก่อนไม้พยุงผิดกฎหมายนั่น <laughs> ดู ดูใบใหญ่มากนะครับนี่ อันนี้คือเอา เอาไม่ใช่เมล็ดนะครับอันนี้เป็นก้านเนาะเนี่ยนี่นี่นี่ เพื่อนๆก้านเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยใบเล็กๆเอามาปลูก มันก็จะใบโตเห็นไหม โอ้ กี่วันนะครับในการแจกเมื่อ
ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งอืมเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งสิ ได้เท่านี้
โอเคนี่
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน อีกยี่สิบมื้อก็ตัดขายได้แล้วเนี่ยเนาะ ได้บ่
นะ
นี่
ถ้าถ้ามันแตกเสมอกันแล้วจังนั่นจังที่ได้
อืม
นี่เราก็ตัดแมงมันแพร่ขยายไปก่อน
ครับ
ตัด ขยายไปเรื่อยๆ
นะฮะที่ก็ไม่เยอะนะครับ บ้านผมอยู่ใกล้ๆผมก็ไม่ได้มาถ่ายสักทีนะไม่ว่างนะครับติดธุระไม่รู้เป็นอะไรนะครับไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ อืมนี่ เพื่อนๆเอ่อ อันนี้ก็เพิ่งชำวันนี้นะครับ โหระพา โหระพานะครับ
เอามาไว้เป็นอาทิตย์แล้วนะบ่ได้ซ้ำมันเลยเดียว
อืม คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับถ้าใครอยากเห็นอีกนะครับอยากเห็นว่าโหระพามันจะโตวันไหนโตตอนไหนนะครับ นี่ แค่นี้ก็เป็นตังค์นะครับ นี่เห็นไหม ลองผิดลองถูกมาไหมครับนี่เป็นบรรยากาศ
ลองครับ
ศึกษามาจากไหนนะครับเนี่ย
มาจากฟาร์มใหญ่เพิ่น
มาจากฟาร์มใหญ่ไปเบิ่งงานอยู่ฟาร์มใหญ่เลยบ่
ฟาร์มใหญ่ อยู่ เมืองเลยครับ
ไปศึกษาเลยบรรยากาศ เด้อ
เพิ่นโทรมาบอก โทรสั่งลูกรู้จักกับลูกสาว
อ๋อ โอ
หมู่
้ ลูกสาวโม
หมู่ลูกสาวเฮ็ดงานนำกันอยู่พุ่นพ่อเพิ่นเฮ็ด
โอ้พอมันเฮ็ด
ไร่หนึ่งเพิ่นเก็บได้ เงินเดือน ทำสองหมื่น เดือนละสองหมื่น
เดือนละสองหมื่นหนึ่งไร่อ่ะ
ไร่สามงาน
โอ้
พ่อเพิ่นอายุหกสิบห้าปี
หนึ่ง ครับ หนึ่งไร่สามงาน ก็ขายผักแบบซี่ก็ได้เลยถ้าไว้เดือนละประมาณสองหมื่น
สองหมื่น
เออหนึ่งไร่สามงาน อืมหนึ่งไร่สามงานผมก็ว่าเฮ็ดบ่ติดติดกันดอกเนาะมันก็ห่างๆกันเนี่ย
ก็เป็นโรงเรือน
อืมเป็นโรงเรือนนะครับ
เฮ็ดเป็นโรงเรือนเด้อ
นี่ สนใจทำอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่ใครไม่มีพื้นที่นะพื้นที่เล็กพื้นที่น้อยนะครับสามารถ ไม่มีดิน นะครับเป็นปูนแล้วก็ เราสามารถใช้น้ำใช้ผ้ายาง เนี่ยผ้ายางหรือว่ากล่องโฟมนะครับ ก็จะมีกล่องโฟมมีน้ำหรือผ้ายางแล้วก็มีโฟม กับเมล็ดพันธุ์นะครับ แล้วก็มีอะไรนะปุ๋ย เอ บี ปุ๋ยจาก Shopee นะครับลองลองลองไปศึกษาดูผมก็ยังไม่ศึกษาครับผมไม่รู้ว่ามันมันมันเป็นยังไงแต่ว่าก็อยากทำนะครับนี่ นี่เห็นเราได้ตังค์เห็นไหมนี่ เป็นตังค์นะครับตกเย็นมาก็ก็ได้เลย อันนี้แค่เบาๆนะครับแค่สั่งเล่นๆนะสองร้อยว่างั้นเออเอาเล่นๆก็เล่นๆสองร้อยนะครับ ปีใหม่ก็จะขายพวกนั้นได้พอดีเลย นี่ น่าสนน่าสนนะครับธุรกิจนี้ อยู่บ้านเลี้ยงหลานนะครับก็ปลูกผักไปครับเห็นเขียวๆก็มีความสุขนะครับ ไม่ต้องไปไหนเลยนั่งเฝ้าผักนั่งเฝ้าเงินอยู่นี่แหละ เออ ไปก่อนแล้วเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรมาก มาลอยไทยเอการนี้แล้วเนี่ยพอดีเห็นเก็บผักนะครับเห็นเก็บผักเอาเงินจากสองร้อยก่อนเนี้ยเอาเงี้ยเงินจากสองร้อยท่าน ก็เลยมาดู เออผักแกสวยมากนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ